อันอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่แปดค่ะสิบสิบห้าไร่รวม
บ่คือจะเปลี่ยนแนวอื่นแหน่บ่
<chuckles>
เปลี่ยน
เฮ็ดนาอยู่แต่ว่าเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเงิน
อิหยังนะ
เปลี่ยนเป็นหยังล่ะค่ะเปลี่ยน
เป็นแนวใหม่นอกจากข้าว
อ่า
อา
เพิ่มขึ้นอิหยังประมาณนี้นะ
ให้มันเพิ่มมูลค่า
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะก็จะเปลี่ยนอยู่น่ะคันมีแนวเปลี่ยนไปได้ดี
เอาก็ค่อยคุยกันไปแหล้วเนาะเพราะว่าบ่คนเราบ่แม่นว่าสิเว้าอิหยังสิถูกเบิดซุแนวเดะ
ครับ
เว้าพื้นบ่เราก็ลงว่าหั้น
<laughs>
มันก็ต้องเป็นว่าความเหมาะสม
ครับ
อันหนึ่งอันที่สองก็คือความตั้งใจของผู้อยากเฮ็ดนำจั่งแม่น
เหมาะสมสภาพพื้นที่นี่บ่ครับ
แม่นแม่นครับบ่แม่นอยู่ดีดีว่าข้อยสิพาเจ้าเฮ็ดอันนั้นรวยนี่รวยมันบ่แม่นนะครับ
อืม ครับ
มันเป็นกับพื้นที่สิ่งที่เราเฮ็ดมันมันมันไปผนวกที่สิให้สร้างรายได้เราอีหลีบ่ประมาณแต่ว่าก็
เอ่อ
ค่ะกลุ่มเขาอินทรีย์บ้านห้วยแก้งหมู่สิบสามกลุ่มสองค่ะ
ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์
อืม
อันนี้ประธานกลุ่มเพิ่น
จั่งว่าผมได้เว้าหยอกอยู่นั่นล่ะเว้าหยอกเล่นอยู่ในเฟซในหยังนี่ล่ะอีหลีแล้วมัน
ล่าสุดไปประชุมอยู่นี่ไหมบ้านคุณหินน่ะบ่อนนะบ่อนท่าน
แม่น
เห็นบ่เห็น
เพิ่นอยู่กะแมดล่ะ
มื้อนั้นท่านไปเป็นวิทยากรไปอยู่อบตห้วยแก้งบ่คะ
แม่นอยู่
ฉันได้เอาน้ำเอาเบอร์โทรไปพร้อมไหม
เอาขอฮอดเบิด
คันเกิดพี่น้องเข้าใจนำกันนี่คืออันนั้นล่ะแนวสิได้อันเงินนี่มันอยู่นำผู้ดูผู้ใดดูผู้นั้นก็ได้ผู้ใดค้านมันก็จำเป็นแล้วเนาะ
<chuckles> ตอนนี้ท่านมาสนับสนุนกลุ่มผู้ปลูกข้าว
อยาก
อ่า เกษตรอินทรีย์
แม่นอยาก
ครับ
สนับสนุนเรื่องของการรับรอง
ครับ รับรองข้าว
แม่นแต่ว่าอีหลีแล้วคือ
เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนี่บ่ครับ
ทั้งเบิด
ทั้งหมดเลย
หมดทุกอย่าง
หมด
แม่น
การผลิตพุ่นล่ะ
ทุกอย่าง
อ๋อ
ภาคเกษตรทั้งหมดที่มันลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นี่มันต้องมานำกันทั้งหมด
ท่านท่านนายก
ครับ
บ่แม่นเฮ็ดข้าวอย่างเดียว
ท่านนายกจักริดก็กำลังอันนี้อยู่ค่ะก็ดีคือท่านไปนั่นละท่านมีการประชุมเราจะเอิ้นท่านเลยเชิญท่านเลยคือเราจะขับเคลื่อนอีหลีเพราะว่าเราก็เฮ็ดคือกัน
อืม ก็นำกันกับท่านพิสัยนี่ล่ะ เออ อา ขับเคลื่อน
บ่ดีใจนำห้วยแก้ง
ค่ะ
ดีใจนำห้วยแก้งเพราะว่าห้วยแก้งนี่มีที่สาธารณะบักหลาย
ครับ
ถ้าห้วยแก้งนี่ก่อกันได้นี่คือยิ่งใหญ่มหาศาล
เกาะอยู่ค่ะเริ่มแต่ว่าท่านเฮ็ดอีหลีเฮ็ดได้อีหลีน่ะก็ย้านแต่ว่ามันขายยากคือเก่านั่นล่ะ
บ่ยบ่แม่นมันสิขายยากจั่งใดคนขายนี่บ่ยากแต่ว่ากลุ่มนี่ต้อง
เข้มแข็งบ่ครับ
มีคนบริหารจัดการที่มีความชัดเจนโปร่งใส
อืมนะครับนี่
ท่านเฮ็ด
นี่
ว่าว่าบอกบอกเพิ่นแล้ว
แปลงนี่ นะครับ
รับรองนี่เราสิรับรองแตกต่างจากกรมเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่วงการเขา
กรมนี่คือกรมนี่เขาเจ้าให้เรา
คนติดตามคนติดตาม
รับรองเองเพิ่นให้แค่เราเจ็ดไร่บ่
ตามวงเงิน
ฉันได้สิบห้าอยู่ค่ะ
เอาแม่นปีที่แรกได้สิบห้าไร่
ไว้ดวงดีเนาะ
แม่
บ้านนี้
ปีหกศูนย์กับหกหนึ่งได้สิบห้าหกสองนี่จังได้เจ็ดพัน
บัดที่นี่ในในลักษณะของกลุ่มเรารับรองนี่คือมันสิแตกต่างจากกรม
ครับ
ค่ะ
กรมนี่เพิ่นให้แค่เจ็ดไร่บ้านไทบ้านบ่เพิ่นไทบ้านเนาะ
ค่ะ
ไทบ้านก็สิบ่ใส่ปุ๋ยแค่เจ็ดไร่แม่นบ่
แม่น
นอกจากนั้นเรามีสิบไร่สามไร่นั่นเราใส่ปุ๋ยแม่นบ่ไทบ้าน
แม่น
คันเว้าพื้นว่าของกรมเด้บ้านนี้ของเรานี่มันสิแตกต่างคือ มีสิบไร่เฮาเอาเข้าสิบไร่
อืม
มีนาเท่าใดทงเฮาเอาเข้าเบิด
ครับ
แล้วก็คุ้มเบิด
จังจะรับรองได้
จังสิรับรองได้
จั่งสิรับรองได้
เนี่ยได้ได้ครับ
คันคันบ่ว่าน้ำไหลผ่านนี่ฉันเฮ็ดได้
บ่เป็นหยัง
น้ำไหลพานี่บ่มีปัญหา
นี่นี่สองไร่นี่ฉันบ่มีหยังเป็นนี่
น้ำไหลพาบ่มีปัญหา มันสิมีคำตอบออกมาอยู่โดยที่บอกว่า
มีทางแก้อยู่
มันสุดความสามารถ มันสุดความสามารถคือน้ำมันหม้องอื่นไหลมานี่คือ
อ๋อ อา
จักมันไหลมาแต่ไสล่ะแต่ว่ามันไหลมาแล้วมันก็ไหลผ่านไป มันบ่ได้มาอยู่กับฉันหม้องเดียว
แม่นคือไร่นั่นก็ฉันสิบ่ได้เฮ็ดเนาะ
นี่คือน้ำไหลผ่าน
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยบ่มีจังแม่นดอกค่ะ
นี่คือมันสุดความสามารถของเฮามันมันบ่สามารถที่เอาไปได้
ครับ ครับ
อัน
แต่ว่า
อา
นี้คือ
สองไร่นี่นี่บ่บ่มีหยังไหลมาเลย
พวกเฮ็ดอยู่หนองปลาขาวปลาการนั่นเขาเจ้าก็แฮ่งหลายไร่
ครับ
เขาเจ้าก็ผ่านอยู่หม้องหั้นเพราะว่ามันมันมันสุดความสามารถเด้
อืม
เพราะว่ามันเป็นน้ำมาไหลไหลหลายเด้
ครับ
ท่าน
หลากหลายเด้มันเป็นทางน้ำ
อา
นี่นี่ก็บ่
เฮาบ่สามารถที่เฮ็ดได้นะ
พวกนี้ก็ว่าปีอันสิมานี่น่ะก็สิเฮ็ดคือกันบ่มีน้ำมาแต่ว่าแถวนั้นมันก็มาก็ลงไปหานาเสียพุ่นล่ะ
บ่บ่บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน
ค่ะ
การเมล็ดพันธุ์ข้าวคือลงคัดจังซี่ล่ะ การลงคัดลงเอาหันหันหน้ามา
<chuckles>
คือการลง
คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว
การเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวเริ่มต้นที่มี
ครับ
มีข้าวพันธุ์อื่นมาผสม
ครับ
ข้าว ภาษาอีสานเราว่าข้าวมะแยงจั่งซี้ล่ะข้าวมะแยงข้าว ที่ เจือปนที่เจือปนภายในแปลงก็เลยมีการ
ก็เริ่มต้นจากมันถอกใหม่ใหม่นี่ก็คัดออกเลย
แม่น เอ่อหรือบางคนก็ตอนมันออกเป็นฮวงแล้วก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่
การคัดเลือก
ความพร้อม
เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เดะครับ
เอ่อเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
ข้าวดี ข้าวพันธุ์ดีจะจะทำได้ทุกทุกสายพันธุ์
ครับ
เอ่อหรือ ทุกท้องถิ่นท้องถิ่นมันจะแตกต่างกัน
ครับ
เอ่อทุกท้องถิ่นทุกพื้นที่บางคนก็ เอ่อจะมีข้าว พื้นที่จะจะดีสำหรับปลูกข้าว อายุสั้นหรือพื้นที่จะปลูกดีสำหรับปลูกข้าวอายุยาว
ครับ
เอ่อ มันมันจะแล้วแต่พื้นที่ว่าเราสิพื้นที่ถนัดข้าวพันธุ์หยังเคยปลูกพันธุ์หยังแต่ดั้งเดิมตั้งแต่
ครับ
กกตะกอพ่อแม่พาเฮ็ดจั่งซี้นะ
อืม
เราบ่ได้ว่าสิว่าต้องเฮ็ดข้าวพันธุ์นี้ เอ่อบ่บ่บ่ได้ได้ทุกอย่างเอ่อ
ได้ทุกได้ได้ทุก ได้ทุกพันธุ์ได้ทุกสายพันธุ์
ตาม เอ่อตามวัฒนธรรมของพื้นที่
ครับ
ส่ำประเพณีวัฒนธรรมน่ะสามารถไผเฮ็ดไผเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตัวนั้นรักษาไว้
ครับ
อันนั้นเป็นไรซ์เบอร์รี่อยู่เพราะว่าตู้ดำ
นะเป็นการรักษา เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการรักษาเอาออกข้างไปหน่อย
ครับ
เออ เป็นการรักษา
อา
การรักษาอ่ะ
ครับ
ได้แล้ว
เงาดำนั่น
ลุงสันก็สิให้เฮ็ดกิจการลุงสันลุงดล ถือว่าเป็นผู้ เป็นผู้สามารถรัฐบาลจัดสรรงบมาให้กรมการข้าวจะว่าฝ่ายฝ่ายค้านได้ได้ได้ว่าให้อยู่อภิปรายอยู่ว่า
ครับ
เอ่อเขากรมการข้าวจะไปทำยังไงถึง ได้งบขนาดนั้น มันมีผลเขาว่ามีผลกระทบต่อที่ว่าที่ชดเชยล่ะซุมที่ชดเชยแต่ละปีนั่นล่ะ
ครับ
ว่ามันได้ได้มาคือคือได้น้อยได้หยังเนาะว่าเขาก็เลยมาคิดในกรมการข้าวหลาย
อืมปีนี้ได้
นะก็เลย
ได้งบมาหลาย
เออได้งบมาหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลัง
สิบเจ็ด
ทัน ทันได้รอ รอเงินแต่ว่าเราเราผ่านแล้ว
สิบเจ็ดหยังล้านเนาะ
ครับ
ผ่านสภาแล้ว
เอามาใช้ในการที่จะ
นี่
ในการทำเมล็ดพันธุ์ข้าว
พัฒ พัฒ พัฒนาพันธุ์ข้าว
พัฒนาพันธุ์ข้าวในให้เกษตรกรมี
อ๋อ ครับ
อันนี้บ่
พันธุ์ข้าวที่ดีนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวเขามาแยงออก
อ่า เกี่ยวข้าวมาแยงนะครับ
บ่
มาแยง
เป็นการคัดเลือกแบบโบราณเรา
แม่น แม่นค่ะ
โบราณ
อา
นี่ นี่มันก็ไปตามสเต็ปของมันเลย
ครับ
ของการคัดสรร
คัดพันธุ์ข้าว
เอ่อของพันธุ์ข้าวเพื่อจะได้ข้าวพันธุ์ดี
เออ บ่บ่ให้มีข้าวแกม ให้ได้ข้าวพันธุ์ดี
การข้าวพันธุ์ดีแม่นนี่ซึ่งกรมการข้าวก็กำลังดำเนินการที่
ครับ สนับสนุนงบ
อ่า สนับสนุนงบประมาณเข้ามาในพื้นที่
ไรเบอรี่เด้อน่ะ
ครับ
ที่จังหวัดใดหรือชุมชนใดมีการเชื่อมมีการเฮ็ดอยู่แล้วก็เป็นการต่อยอดอย่างหนึ่งนะของของกรมการข้าวของเกษตรกร
ครับ โอเคครับ ครับ
เป็นการต่อยอดของเกษตรกรเรา
คือไหน
บ่ บ่น่าจะบ่หลายนะเนาะ
โอ้ยอันนี้เจ้าขายพันเลย
ปีปีนี้ เออ
เดี๋ยวจะไปสีขายได้นี่
เพราะว่าพันธุ์มันยังน้อยอยู่
แมน
เออ บ้านเรายังต้องการหลายอยู่เดะ
บ้านข่อยก็จองหลายเด้
เออ แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดเป็นพันธุ์เพื่อขยายในพื้นที่หั้นนะ
มันบ่ได้หลายสอบ
เพื่อเกษตรกรเราจะได้
มันจะได้หลายขึ้น
จะได้มีข้าวมีข้าวพันธุ์ดีเพิ่มมูลค่าข้าว
แม่น
เพราะว่าข้าวตัวนี้มัน มันทำยากหั้นนะ การทำข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่
ครับ
ข้าวอินทรีย์นี่มันจะ มันต้องดูบริบทของพื้นที่ว่าเราสิเฮ็ดหม้องจั่งใด เพราะว่ามันข้าวเป็นข้าวอายุสั้นแค่สามเดือนนั่นนะ
ครับ
เราจะไปดำหรือไปหว่านใกล้ต้นไม้นี่ก็บ่ดีเดะ เพราะว่าเป็นข้าวอายุสั้น นกจะมาจับจะมาเหมาะสำหรับแย่นกกินจั่งซี้นะ
ครับ
มัน มันหลายอย่างเราต้องดู
ข้าวอินทรีย์จะต้องเบิ่งสิ่งแวดล้อมแนวใดครับ
บริบท เบิ่งสิ่งแวดล้อมว่า
บ่มีน้ำไหลผ่านเนาะ
เออบ่บ่ให้ใกล้ป่าเกินไป
ครับ
เพราะว่าข้าวมันอายุสั้น
ครับ
อาจจะถอกก่อนหมู่
ครับ
อาจจะมีศัตรูพืช มีนก มีหยังมากินก่อนมันก็
อ๋อ
ก็ลำบาก
ครับ
ใน ในการดูแลจั่งซี้นะ
ครับ
ต้องดูพื้นที่ดูบริบทในการ เอ่อ ดำ ต้อง ต้องเบิ่งระยะเวลาในการดำพร้อมว่า เอ่อ ดำเดือนกรกฎาหรือสิดำเดือนสิงหา มันจะ มันจะไปออกรวงพร้อม พร้อมข้าวทั่วไป
ครับ
จั่งซี้ ถึง ถึงสิเฮ็ดให้การดูแลได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคันออกพร้อมกันหลายหลาย ข้าวหลายหลายพันธุ์มันก็สิ นกก็จะบ่มาลงที่เดียวจั่งซี้นะนี่เป็นการอีกวิธีหนึ่งของการดูแล
อ๋อครับ ครับ
การรักษาเพื่อให้มันง่ายขึ้น
อา
อ่า ส่วนมากเกษตรกรเราเฮ็ดนาข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วจะใจออก เพราะว่ามาเฮ็ดแล้วมันก็ มันเป็นข้าวอายุสั้นมันจะออก
ออกออกออกรวงก่อน
ก่อนข้าวทั่วไปเออ ก็เลยเฮ็ดให้ใจออกว่า
ครับ
เออ เฮ็ดยากจั่งซั้นจั่งซี้ บ่
ผ่านไรนก
บ่เหลือ คร้านไล่นก
ครับผม
มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวมีราคาแพง อ่า มีราคาแพงขึ้นเพราะมันน้อยนะ
อ๋อนี่คือเหตุผลเนาะ ครับ
อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าผลผลิตหลายเกินไปก็จะเฮ็ดให้ราคาต่ำเนาะ
ครับ
แม่นเฮา
หลาย
อา
ก็บ่นี่ล่ะ
เกินไป เอ่อเป็นข้าวจั่งซี้แล้วออกมาพร้อมกันหรือแตงโมจั่งซี้แล้วออกมาหลายหลายมันก็เฮ็ดให้ราคาต่ำเราต้องต้องมีแนวคิดมีวิธีการที่จะเฮ็ดให้เพิ่มมูลค่าของผลผลิตของการเกษตรเราเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ ครับ
ให้มันมีราคาที่สูง
ครับ
เอ่อที่สามารถอยู่ได้มีกำไรแหน่จั่งซี้พอได้เป็นทุนต่อไปเราต้องมีมีแนวคิดหรือมีนวัตกรรมใหม่ใหม่ในการเฮ็ดเกษตร
ครับ ครับ
อย่างที่รัฐบาลเขาส่งเสริมน่ะเขาบอกว่าทำน้อยได้มากเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
บ่ต้องเฮ็ดหลายคือเก่าเฮ็ดน้อยน้อยก็ได้หลาย
ครับ
นะทำน้อยได้มาก
ครับ
หรือลดต้นทุนในการทำการเกษตร
ครับ
เกษตรกรส่วนมากจะจะบ่นจะจ่มว่าเออเฮ็ดแล้วขาดทุนอย่างนั้นจั่งซี้แต่ว่าในภาวะ
อันนี้เราคือบ่มีการใช้ปุ๋ยเนาะครับเนาะ
บ่มีเป็นข้าวอินทรีย์เฮ็ดจั่งใด
อ่า ข้าวอินทรีย์
ข้าวอินทรีย์นี่เราจะมีกำไรบ่บ่บ่มีต้นทุนสูงหั้นนะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดในการปรับเปลี่ยนเราก็คือเราก็ต้องเริ่มเฮ็ดด้วยตนเองนะครับเฮ็ดด้วยตนเองลงมือเอง
ครับ ครับ
โดยการพึ่งพาตนเองบ่ต้องใช้เครื่องจักรมากจนเกินไป
เกี่ยวเอง
เอ่อเกี่ยวเองดำเอง
เบิ่งโลด
เกี่ยวเอง ดำเอง
น้ำใสติ่งลิงอยู่เบิ่งเอาโลดไปนั่น
เอ่อต้องต้องดำต้องดำบ่ให้หว่านบ่ให้เฮ็ดนาซิ่งคือเพิ่นว่า
ครับ
ลดต้นทุนบ่ให้ใช้แรงงานบ่ให้ไปตามกระแสพูดง่ายง่าย
ครับ
ให้ดำเองลงทุนเองหาทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพจั่งซี้ล่ะทำปุ๋ยหมักในพื้นที่มีหยังเราก็สามารถเฮ็ดได้ไถกลบตอซังจั่งซี้
ครับ
หรือทำปุ๋ยพืชสดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
มันมีหลายวิธีอยู่ครับเรามีแนวคิดมีศักยภาพในการเฮ็ดการเกษตรก็สิพอได้มีกำไรพอได้เหลือในปีต่อต่อไป
ครับผม
เป็นยุคเป็นยุคนวัตกรรมใหม่ใหม่เข้ามาในการทำการเกษตร
ครับ
นี่เฮ็ดขาย
หรือหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ขายเมล็ดพันธุ์ได้นี่
ครับผม
วิธีการอย่างหนึ่งของเกษตรกร
ครับผม ครับ
ที่จะอยู่รอดได้หรือเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารจั่งซี้นะ
ครับ อ่า โชว์เม็ดข้าวแหน่โชว์เม็ดข้าวแหน่ที่เราเอามา
อ่า โชว์เป็นข้าวนี่
เอาแกมได้นี่
นี่การนี่เป็นข้าว
อันนี้เป็นข้าวข้าวมะแยง
ข้าวมะแยงสมัยก่อนเอ่อ
ครับ ข้าวมะแยงที่เราคัดเลือก
ที่มันเกิด คัดเลือกออกจากเอาพันธุ์ดี
ครับ
บ่ให้ผสมเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ
อา
ซึ่งเป็นการคัดเลือกทำข้าวพันธุ์ดีตามนโยบายของรัฐบาลหรือนโยบายของกรมการข้าว
ครับ
ที่เราได้เชื่อมโยง
อา เป็น
ในชุมชนในพื้นที่
แบบง่ายง่ายเนาะ เป็นการคัดเลือกเริ่มต้นเลย
เราจะทำข้าวพันธุ์ใดก็ได้
ในการคัดเลือก
ในในพื้นที่
ครับ
บ่ได้เลือกว่าเจ้าต้องเอาพันธุ์นั้นพันธุ์นี้บ่ได้เลือกว่าแล้วแต่พื้นที่เหมาะแก่ข้าวพันธุ์ใดข้าวเอ่อข้าวมะลิหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวก่ำข้าวเหนียวอิหยังต่างต่างแล้วแต่พื้นที่
อ๋อ ครับ ครับผม ครับผม
อะ
เกี่ยวข้าวมะแยม ข้าวแกมออก
เอาออกเลยบ่
แม่นครับ
เนาะ
ครับ เอาออกเลยครับ
เขาแกมตัวนี้
ข้าวเอิ้นข้าวแจมเขาเอิ้นข้าวแจม
ข้าวแกม ข้าวแกม
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าไปพู้นทางพู้น
เกี่ยวเลยครับ เป็นการคัดเลือก
ถ้าเขาเอิ้นคัดเฮ็ดเลือกคัดพันธุ์ข้าวนะ
อ่า คัดเลือกพันธุ์ข้าว
ให้ให้มันยังแต่พันธุ์ดีนะซุมนี้อาจจะเป็นมะแยง
ข้าวมะแยง บ้านเราว่าข้าวมะแยง ข้าวแกม
ไม่ก็เจ้าได้ปะน้อง
หันหันหน้ามากันนะ
เฮ็ดไอ้เฮ็ดไรบ่ดีคือเก่า ขอดำคือเก่าถนนมันว่าสิบ่เฮ็ดให้ดำเลยนี่บ่ คันหาเฮ็ดให้ใหญ่ได้นี่เอาไปดำหมด ดีดีดีมากเลย สมมติว่ามันได้ลอง
ข้าวกำลังถอก นี่เป็นข้าวมะลิครับข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิ อ่ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับกำลังออกห่วง บ่ได้หว่านปุ๋ยซ้ำดอกนะครับ บ่หว่านปุ๋ยเป็นข้าวอินทรีย์ครับมีแต่ใส่ปุ๋ยแต่แต่สารอินทรีย์ กำลังออกห่วงครับ บรรยากาศทุ่งนา